ได้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ทิวทัศน์ตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เรือกำลังจะเข้าน้ำนะครับเราต้อง
โอ้
เหมือนเหมือนใช่ไหม
อืม
เหมือนไว้ซึ่งไม่แก่ไม่แก่ข้าวได้พอดูว่า
ครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับตอนนี้ ผมกับ ทีมงานลงมายกไส้นะครับ ก็เมื่อวานตอนเย็นมาตกไว้นะครับ วันนี้มายกไส้ที่ คลองกะลาเสนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปเอาเรือ ครับเดินไปเอาเรือนะครับเดี๋ยวต้องนั่งเรือนะครับนั่งเรือไปไปยกทางเรือมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปูสักกี่ตัว โอเคนั้น ครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปนะครับไปถึงป่าโกงกางเรือจะจอดอยู่ที่นู่นนะครับท่านผู้ชม เราจะจอดรถไว้ที่จุดเดี๋ยวเราเดินกันไป ไปที่ท่าท่าเรือนะครับ เรืออะไรนะครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผม มาสองคนทีมงานกับมายกไซกับที่กาลาเสนะครับ กลับมาติดตามกันดูนะครับวันนี้พาเรือนะครับท่านผู้ชมมาติดตามกันดูว่าจะได้ปูสักกี่ตัว กลับมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในคลองเลยครับ อยู่ในคลองครับก็เมื่อคืน ทีมงานมาจอดไว้นะครับจอดทิ้งไว้แล้วก็เดินกลับไปเป็นกิโล ครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับ
ยืดอยู่
เอา
มันเป็นเป็นเป็นป่าใต้มัน
เอา อืม
เป็นป่าที่เสือเป็นหลัก
อืม
ตัวหลงไม่เหลือไปได้เลย
ลุ้นกันนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ อ่า โอ้รินโอ้ริน เออเจอที่มันนะครับนู่นก็มาทอดแด ได้ไหมนาง นั่นเนอะ โอ้
แล้วตัดไว้นี้เลยครั้งแรก เรือลำนี้สักไว้ทีนี้เลยเพราะว่า คำเลยที่ว่าลบไปนุ่งไม่ได้มันไม่มันมันไม่พอ พอตกมันเลยแล้วนี่
นั่นเนอะ บ้า นั่นเราเลยเลย อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ดำหมางไม่ได้ มันไม่ช่วยดีเวลายก ได้เลยเว้ย
ได้เลยเปล่าโอ้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้สองเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้สองเลยตอนนี้ผมมาอยู่ที่ในคลองกะลาเสนะครับท่านผู้ชมมากับทีมงานช่องอะไรนะครับท่านผู้ชมได้แล้วโอ้โหได้ลุ้นแล้วครับ
ก็เลยรวยไปมา ว่าโอ้
คู่เลยนะครับเมียตัวเมียนะครับ
นี่ตัวตัว
อ่าสองตัวเลยครับท่านผู้ชม
เนี่ยตัวโปตัว
ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้วหมานแล้วครับหมานแล้ว อืมนี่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 ครับท่านผู้ชม
ความความหยกนู่นตรงเพราะว่าขึ้นบนป้ายังไงนี่
นั้น
นี่เลยว่าตกอะไรพี่
อืม
เออปักไม้แล้วใส่โรโรโรแต่ว่าไม่ได้ทับพื้นได้แต่ว่าต้องที่ห้าวันขึ้นไปตอนต้องทำได้
อืม ลูกนี้ไม่ได้นะครับลูกนี้ไม่ได้ อืม กลับมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมมาลุยกันต่อนะครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับโอเคบาย
ก็ว่าเราถ้าลูก กดรับว่า ทำไล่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 รอบมั้ง แต่ผมมันคือว่าไม่ใช่ไป ไม่เลยที่
คลองอ่าทุ่งขี้เหล็กนะครับคลองไม้ตายกับคลองไม้ตายนะครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆมายกใส่ปูดำครับกับทีมานนะครับ นะครับ กำลังลุ้นนะครับ เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ
ไปรุ่นไปไปก็ไม่ตาย ไม่ปูเราทำเราทำไม่ช่วยนี่ ส้มอยู่ว่าไอ้นู่นเลย เพราะว่า
จะจำรอยเท้าไว้นะครับนี่รอยเท้าแล้วก็จะหักกิ่งไม้ไว้นะครับเดี๋ยวไม่งั้นจะลืมนะครับ ท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าจะหมานไม่หมานวันนี้นะครับ มาตรงคนที่มานนะครับนี่นะครับเรือถวยอยู่นี่นะครับ ต้องยิกริ้นก่อนริ้น
อย่างว่าแน่นมาก
โอ้ปลาเยอะมากนะครับ ไม่ได้อวนกัดมาครับท่านผู้ชม
มามากันเนี้ย
ตอนเช้าๆนะครับ
ถ้านางปณีเนาะอย่างวันละนะถ้าสิบแปดครึ่งแบบนี้
อืม
ตรงนี้ต้องขึ้นนางปณีเลย
โน่เข้ามาในลูกคลองเลยครับ
ตอนลูกเดียวถ้าถ้าตกที่ไม่รู้ฉันอะไรเรา
นั่นเนอะ
มันน่าเลยเหรอ ถ้าว่ามันไอโยดี
ในป่าโกงกางครับริ้นเยอะมากนะครับท่านผู้ชมริ้น จะตอมแบบ โอ้โห คือบุหรี่ก็ไม่สูบนะครับท่านผู้ชมบุหรี่ก็ไม่สูบถ้าสูบบุหรี่ก็ริ้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่นี้ ริ้นเยอะมากๆ ได้เปล่า
มาจะไปเที่ยวกันเลย
ต้องกูพูดเบอร์ไม่ตัดเลย
เออไม่พลาดจริงเลย
ส่งลูกควายเปล่า
มันได้นะ ดูว่าเราจนประชาสิบหน่วยได้กับสิบห้าหน่วย
อืม
สิบหกหน่วยแบบนั้นเลยไอ้ใบ มันข้าวข้างหน่อย ตุ้มปุ่มไม่เสไปไหน
อืม
อ๋อ
ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันก็ตะกี้ในซอยนั้นสี่ลูกก็ไม่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมวันนี้
เอง
ลุ้นในคลองใหญ่อีกนะครับว่าจะหมานไม่หมานนะตอนนี้เวลาก็ประมาณแปดโมงนะครับท่านผู้ชม เราก็ยกยกมาก็เหลือประมาณเก้าลูกนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อว่าเก้าลูกนี้จะหมานไม่หมานนะครับ เพราะว่าทั้งหมดสามสิบลูก ได้ยี่สิบเอ็ดลูกนะครับได้แค่ลูกเดียวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้
คนแหลกคาดไหมระวัง
พ้นเลยเปล่า
ระวังลุกปุ๊บเออ
ปั๊บ
ปุ๊บ คนแหละ
พ้นเลยเปล่า
ตรงนั้นนะ
อืม
ตั้งบนลานตั้งบนนี้พอดีพี่เลย
เอาตั้งบนลานนี้เลย
แต่มาห้ากินยากัน บนมา
โน
บางที ปิด เออถ้าว่าตาวันห้ากันได้แต่ว่าเป็นลูกบัง
เออ
บนลูกค้าไม่ยึดกันแล้วโบ้โจ
ประมง
โบ้ว่ามุง
อืม
ใส่ปูมานี่นี่นี่ใส่มันนี่ไปจุ่มปูมาไม่ได้นะ
ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม ยกปูดำนะครับ ยกปูดำที่คลองไม้ตายนะครับ ว่าจะหมานไม่หมานนะครับตอนนี้ก็ เหลืออีกแปดลูกนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกแปดลูก ว่าจะได้สักกี่ตัว ได้เปล่า ได้นะครับบอกว่าได้นะครับเดี๋ยวมา ดูกันนะครับว่าจะใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ โอ้ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม
ได้ได้ตัวแก่ๆพี่ธรรมดาเท่เท่เท่
นั่น
เท่ช่วงเท่โกงวันนั้น น้ำลาย
อืม ได้นะครับนี่ โอ้หมานครับหมาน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  ตัวเมียตัวเมีย โอ้โหตัวเมียก็ใช้ได้นะครับกล้ามโตๆเลยครับ อืม
หลับไม่เปรี้ยว ไม่ได้ไปที่อันอันอยู่นั่นนั่นคนนำทีเดียวที่เจ๊คำเตรียมพร้อมเลย ไปแกตึ้งเข้าพี่โอ้โหที่ได้ช่วย รุ่นเลยด้วย เห็นอยู่แป๊บนึงต่อ
ได้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
นั่นนั่นกว่านี้เลย
ไปกันต่อนะครับเหลือไม่กี่ลูกนะครับท่านผู้ชมเหลือไม่กี่ลูกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป ล่องไปทางทะเลเลยครับ อ่าจะทางทะเลเลยครับ ชมทิวทัศน์ตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ โอ้เบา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 น้ำเข้าเบา จอดก่อนไหมเบาตอนนี้เรือกำลังจะเข้าน้ำนะครับเราต้องจอดวิทน้ำก่อน <laughs> จอดวิทน้ำก่อน
คืออะไรนี่
อืม
ได้ไหมครับ
ได้เลยเบา
กูสำคัญนะเพราะว่าอะไรมันเรียนโม่เลย
เดี๋ยวน้ำหน้ามาเราไปตรงไปก่อน
อะไรนั่นนะแต่ว่าที่ก็นะต้องรับมันต้องไปบายรับมัน
โอ้
ถ้าวันนั้นต้องหลบปูหมาไว้นอนนั้นพอเราไปรู้ก็ต้องมีเลย
ก็ตอนนี้เราวิทน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรือเข้าน้ำนะครับเรือเรือเข้าน้ำเราต้องจอดวิทน้ำก่อนนะครับตอนนี้ก็เรา ออกไปเลือกกิโลเปล่า
เรื่อยส่งหน่วยมาส่งหน่วย
อ่า สองสามลูกนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อนะครับวันนี้ก็ไม่เป็นไรวันนี้ไม่หมานแต่พอใช้ได้นะครับ อ่าพอจะได้มาชมวิวทิวทัศน์ใน คลองตอนเช้าๆนะครับ
งานก็แบบนี้ให้น้ำขึ้นน้ำละนิดรับง่าย
เออเออ
มันจะลึกอะไร
น้ำลึกไหมบ้างไม่ลึกเนาะ เออหลักไปก่อนได้หลักอ่ะช่วยอันนั้นได้
ไม่อะ แต่มีหน่วยนึงเดิน
อืม เวลาก็ประมาณเก้าโมงกว่าแล้วครับท่านผู้ชม ก็เราได้เดินทางกลับนะครับวันนี้ก็ได้ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะครับค่อยเอาใหม่น้ำหน้านะครับ หยุดประมาณหลายวันนะครับต้องมาลุ้นกันวันนี้ประมาณ อ่าห้าค่ำนะครับเราต้องหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาตกอีก ประมาณสิบสี่ค่ำนะครับสิบสาม สิบสามค่ำสิบสี่ค่ำนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนมันจะมีหลุมถ่านแถวนี้นะครับจะมีหลุมถ่านเขา เมื่อสมัยผมเด็กๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเรือใหญ่จะเข้านะครับเมื่อก่อนเรือใหญ่จะเข้านะครับ น้ำจะลึกมากนะครับท่านผู้ชมจุดนี้น้ำจะลึกมาก
แบกแต่ว่าขึ้นไป
ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ออกมาถึงทะเลเลยครับ หน้าแหลมขามที่ผมเคยมาทำคลิปอาหอยแครงนะครับอาหอยแครงที่ตรงข้ามกับท่า บ้านแหลมมะขามนะครับนู้นครับจุดนู้นแหลมมะขามทั้งฝั่งนู้นแหลมขามแหลมไทรบ้านตุ้งนะครับ นี่จุดนี้ฝั่งหาดคลองเตาะนะครับ หาดคลองเตาะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาเรื่อยๆนะครับออกมาทางทะเลนะครับ ก็เราจอดเรืออยู่ที่ ทุ่งขี้เหล็กเมื่อตอนเช้า ตอนหกโมงเช้านะครับตอนนี้เราก็ ออกมาทางทะเลเดี๋ยวเราเข้าปากคลองนะครับ มาถึงแหลมมะขามแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับจุดนี้ก็มาหาหอยหาหอยแครงเลือดตัวใหญ่ๆนะครับจุดนี้มันเป็นหาดทรายนะครับ ก็จะมาหาหอยแครงเลือด
โอ้ เดี๋ยวนอนโว้ย
ครับ กับเรือสินค้านะครับเรือสินค้า
มันมีมี
มุ่งหน้าไปครับท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปเข้าที่ท่าเรือปากคลองนะครับ เรามาจากฝั่งโน้นแล้วครับท่านผู้ชมมาจากฝั่งโน้นแล้วครับเราต้องอ้อมมาจากจุดนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าคลองปากคลองนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาถึงที่ผมเคยมาอาหอยนะครับไอ้นี้จุดนี้เป็นหาดเป็นเกาะนกนะครับมันเป็นเกาะนะครับท่านผู้ชม ถ้าน้ำขึ้นเต็ม มันจะท่วมต้นไม้นี้หมดเลยนะครับเหลือแต่ยอดสูงๆจุดนู้นอย่างเดียวนะครับแถวนี้จะท่วมจะท่วมจะท่วมหมดเลยนะครับจุดนี้จะท่วมหมด นั่นแหละครับที่คลิปวันก่อนถ้าเกิดเราช้านะครับไม่สามารถกลับได้เดี๋ยวจะมันมันจะมีคลอง มันจะมีอยู่สองเกาะนะครับท่านผู้ชม ต้องผ่านสองเกาะเดินข้ามฝั่งมานะครับ จะมีอ่อยมากเลยครับท่านผู้ชมเป็น
แล้วแล้วแล้ว
ถึงชุมชนปากคลองนะครับ ชุมชนปากคลองที่ผมผมเคยมาทำคลิปแล้วก็ตกเบ็ดนะครับจะจอดเรืออยู่จุดนี้นะครับ นู่
เครื่องเอาขึ้นไว้โน่นน่ะ
โอ้ลำนั้นเด้อ
เออขนาดนั้นเลยเราไม่เลย
โอ้ โอเค
เออ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
ทำเรือแป๊บ
เรือจอดท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ปู ไม่กี่ตัวนะก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชม ทิวทัศน์ทิวทัศน์ชมวิว ชมธรรมชาติตอนเช้าๆนะครับ ครับก็วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ปูดำแท้ๆเลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ